ไก่บ้านตะนาวศรีนึ่งสมุนไพรหอมๆนัวๆค่ะ วิธีทำก็ง่าย ใครๆก็ทำได้ ลองติดตามชมดูนะคะ เริ่มต้นด้วยการสับไก่เลยค่ะ ไก่นี้เป็นไก่บ้านนะคะ ปู้ซื้อมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ตัวนี้น้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัมนะคะ ก็จะเอามาตัดในส่วนของตัดเล็บเขาทิ้งนะคะ รวมถึงส่วนตูดไก่บั้นท้ายไก่นะคะ เพราะว่าที่บ้านปู้ไม่กิน แล้วก็จะตัดส่วนหัวส่วนคอออกด้วยค่ะ แล้วก็จะนำมาสับเป็นชิ้นๆค่ะ อันนี้ใส่เกลือนะคะ เป็นเกลือบ้านนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณ 1 กำมือนะคะ จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันค่ะ อันนี้จะเป็นการล้างเมือกล้างกลิ่นคาวของไก่นะคะ ด้วยการขยำเกลือ เติมน้ำเปล่าลงไปนะ เพื่อล้างเกลือออกค่ะ เราจะล้างน้ำเปล่าอย่างนี้ 2 รอบค่ะ เติมน้ำลงไปอีกนะคะ แล้วก็ล้างเป็นรอบที่ 2 ค่ะ พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพักให้สะเด็ดน้ำเอาไว้ ทีนี้ก็จะเริ่มหมักไก่ค่ะ ด้วยการใส่น้ำตาลมะพร้าวนะ ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ ในครั้งนี้นะคะ ปู้ใช้ยี่ห้อแพนด้านะคะ อันนี้ก็รสชาติดีทีเดียวราคาไม่แรงมากค่ะ ขวดหนึ่งประมาณ 70-80 บาท จากนั้นก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือสัก 1 ช้อนชา พริกไทยค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชา อันนี้ปู้ใช้เป็นพริกไทยขาวป่น รากผักชีใส่ลงไปค่ะ ข่า อันนี้ใช้เป็นข่าแก่นะคะ แล้วก็ในถ้วยนี้นะคะ ก็จะมีกระเทียมหอมแดง ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด ใส่ลงไปนะคะ เติมพริกแห้งลงไปสัก1ทัพพีค่ะ ใครไม่ชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่น้อยๆแล้วกันนะ อันนี้ปู้ต้องการความจัดจ้าน จากนั้นนะคะก็จะขยำนะคะ หรือว่าจะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็พยายามอันนี้ปู้ใช้ไม่ได้ใช้มือขยำนะ อันนี้ปู้ใช้ทัพพีคลุกเคล้าเอานะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้ตัวทัพพีนะคะ กดไอตัวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับพวกเครื่องปรุงต่างๆค่ะ เมื่อคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะคะ ก็แรปด้วยพลาสติกนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้อย่างน้อย 2 ชั่วโมง หรือว่าจะหมักข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ ก่อนนำไก่ลงไปนึ่งนะคะ ก็จะใส่ซุปก้อนรสไก่ลงไปประมาณสัก1ก้อนค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยผักค่ะ วันนี้ปู้มีใบอีตู่นะคะ หรือว่าใบแมงลัก แล้วก็ผักแพรวค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ1ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ไฟที่ใช้ในการนึ่งเราจะใช้เป็นไฟกลางๆนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับไก่บ้านนึ่งสมุนไพรของเราค่ะ รสชาตินัวๆนะคะ เผ็ดนิดๆอร่อยมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวหรือว่ากินกับข้าวสวยก็ได้ทั้งนั้นนะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นกับแกล้มนะคะ กับเครื่องดื่มเย็นๆก็เข้ากันได้ดีทีเดียวค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กับทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ